นะคะแล้วก็อันนี้สูตรที่ฉันนะคะไม่ต้องดราม่านะคะ อันนี้หนูก็สิปรุงได้หนีก่อนค่ะแล้วก็เอาหน่อไม้ลงค่ะ หน่อไม้นี่เอาลงเลยค่ะ มือกล่องใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวนี้ก็สิใส่ข้าวเบือได้ค่ะบัดนี้ข้าวเบือน้ำยะนางข้าวเบือซ้ำนี่ก็ โอ้ย ข้าวเบือซ้ำนี่ก็ประทับใจแล้วค่ะ อันนี้เฮาก็จะว่างแบบนี้ก่อน ข้าวเบือ ข้าวเบือค่ะข้าวเบือ แต่ข้นนะคะนี่ ข้นเลยค่ะ ว่าจะเอามือ ว่าจะเอามือลงไปขยำนะคะแต่ว่ามันร้อนค่ะ ก็คนอย่างนี้เลยค่ะคนเลยเพราะว่าเราใส่คนหอมค่ะหอม
อืม
อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว หอมดีป่ะ แสบ แสบหัวหอมเอาขึ้นมาบนเนี้ยนี่ เอานะคะค้างบนนี้นะคะ ง่ายๆค่ะแล้วก็ใส่น้ำด้วยค่ะ ใส่มือด้วยนะคะ น้ำได้โผดเพราะว่านี่ ไฟอ่อนๆว้าย อ่าอันนี้ก็ไฟด้วยค่ะเปิดไฟ ก็จะใส่น้ำแบบนี้ด้วยค่ะ น้ำยะนางค่ะ อันนี้คือน้ำยะนางนะคะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือเราก็เขย่ามันหน่อยค่ะมันซื้อมามัน นี่ค่ะ ใส่ น้ำยะนางก็พอแห้งแล้ววะมาด่ามด่างโคกคือสิบ่ได้ใส่หรอกเบื้องส่งคือสิใส่หน่อยนึงอยู่ อ่ะเนี่ยหน่อยนึงคือน้ำด่างโคก เพื่อน น้ำหัวด่าง
And then just wait
เย่เวฟ กี่นาทีแล้วคะ
uh,
เอามานี่
for
four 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 คงไม่ได้ หรอกมั้ง
for for a minute.
four minute คง สั้นเกินไปอยู่เนาะ
อืม เอาเอา what you gonna make เอ่อใส่น้ำปลาอะไรเปล่า
Yeah, I gotta do wait อันนี้ก็สากระเบือค่ะยัดลงโหลดค่ะ หมุน เพื่อนี้ก็ ไว้ใส่เฮ็ดน้ำเด้อค่ะมุกใครที่ใส่เฮ็ดก็ใส่แต่ก็มุกใส่หมูแหละแต่ว่าเฮ็ดซื้อมากก็คือสิเอาใส่น้ำดีค่ะ เสียดายค่ะซื้อมาไว้ เอาไว้ใส่เวลา มันใกล้จะสุกนะคะเห็ดแล้วก็มีพวกผักยังไม่เอาออกมาค่ะ ten minute คอยคอยยุดเอาเบิ่งก่อนเด้อค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะอันนี้ก็ไฟอ่อนๆค่ะไฟอ่อนๆก่อน คั่วกับสีหกแน่เด้อค่ะยำคั่วหกแน่ เฮ็ดสูตรหนู
เห็ดเลยเห็ดเลยนะ
เห็ดนางฟ้า
อ๋อ
เฮ็ดซื้อมาค่ะ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามเขาหรอกนะคะต้องแฟนก็จะแฟนอ่ะเวลาเดินไปไหนแฟนก็จะเอากล้องตามนะคะเพราะแฟนยังไม่เก่งนางก็จะ นางก็จะหันกล้องหันอะไรตามตลอดบอกให้นางอัดให้ค่ะวันนี้ คุณทุกคนเขาจะใส่พริกไทยได้ไหมคะแต่นี่หนูที่ใส่อันนี้นะคะใส่
What is what it called?
กระชายค่ะ ใส่กระชายสักหน่อยนึง มีอยู่แค่นี้แหละค่ะกะสีหั่นใส่น้ำ อันนี้กะสีหั่น หั่นมุนๆนะคะ หัวมันว่ามันเบิดแหละค่ะ หอมหอมหอม สูตรแสงเทียนนะคะ สูตรอีบนนะคะลาวบนค่ะเห็ดบุคือไผ่เลยค่ะเห็ด สูตรตามใจฉันค่ะเห็ด แปลกแนวไปเลยค่ะกับเขากินแต่เดิมๆเบื่อค่ะ สูตรหนูหนูกระเบิงตาม ข้าเจ้าใน YouTube แน่เบิงมักเบิงไม่ใหญ่อะไรนะคะ หนูนาสวีเดนนะคะไม่ใหญ่นีอะค่ะดูหนูก็เลยทำตามแกนะแกชอบทำใส่พวก หมกดอกหมกหม้อแกชอบใส่ ใส่เห็ดใส่พริกไทยใส่สารพัดค่ะ ก็เลยอยากจะลองดูทำตามแกดูนะคะอันนี้เราก็เอาลงเลยนะคะ กระเทียมตะไคร้หนูไม่ใส่นะคะเพราะว่าตะไคร้หนูตำใส่แล้วค่ะ นี่ใส่โหลดค่ะไม่ไม่ต้องข้นกระไรจะจะหน่อยนึงค่ะแล้วก็มี ผักอีตูโอ้ยคนบ่ได้เอาพริก เขาไม่ได้เอาพริกให้โอนี่หว่า
No?
พริกกะเหรี่ยง
<clears throat>
โอ้โหยายคนนี้ดูพริกกะเหรี่ยงให้โอ แล้วก็ผักอีตูผักขะแยงโอ้ยอวดบ่มีผักกันพริกกะเหรี่ยง ใส่พริกกันให้เจนเอาพริกหยวก
Mm.
ใส่พริกหยวกให้เปิดมาครับ พริกกะเหรี่ยงบ่มีสื่อบอกว่าเอาผักกะเหรี่ยงพริกพริกกะเหรี่ยงให้ในเด้อกี่นาทีแล้ววะ
Seven.
เดี๋ยว ten minutes after you can you can stop okay
Mm. <clears throat>
อันนี้บ่มีพริกเด้อค่ะนี่หนู บ่มีพริกหนูจะใส่พริกอันนี้แทนค่ะที่พริกอันนี้กระเทศคู่กันค่ะ อันนี้คือเครื่องสีใส่ผลสุดท้าย ตอนสุดท้ายนะคะพริกอันนี้ก็แซ่บ ใส่อย่างนี้เลยให้เปิ่มเลย
Mm.
ใส่ทั้งลูกบดนี้เลยนะคะ เอาก่อนค่ะเก็บทีละนิดอันนี้ก็ล้างเห็ดก่อนค่ะ อย่างนี้นะคะครัวก็จะแคบๆนะคะ ครัวคอนโดครัวห้องเช่าก็อย่างนี้แหละค่ะ พริกนี่เอานี่ออก มาสิใส่ทั้งขวัญ สูตรหนูเด้อค่ะ ใครอยากเฮ็ดกับไปเบิ่งเด้อค่ะสูตรตามพี่บ่าหนูเลยค่ะเฮ็ดตามสูตรหนูแฟนหนูกินเบิดทุกทีตะกัวมันต้องอายหนู สูตรบ้านๆสูตรหนูเองค่ะตามใจหนูไม่ทำไม่เหมือนใครค่ะ ถ้าคะแนน ห้าบาทได้นี่ค่ะมีข้างไข่ด้วยเจ้าขายให้ห้าบาท โอ้นี่ก็คนหน่อยนะคะเดี๋ยวเกลือมันจะติดค่ะ คนเลย คนเนี่ยจักน้อยโอ้ยเจ็บกระแสบพุโร หวาน แล้วก็ พึ่งนะรสดีละหมุดใช่ป่ะ ยูหยิบมาทีไรอย่าเอาเกลือมาดิเองเกลือไปถุงอ่ะเกลือถุงอ่ะเห็นป่ะ เอาชูรสมาให้เขา
Ah.
อันนี้ก็ใส่เกลือนะคะ เกลือละซ้ำนี่โอ้ยสิเค็มเนี่ยทอดเนาะ เกลือค่ะ มาสิได้เติมน้ำอีกไอ้นี่ เกลือ ขาดเท่าไหร่คือผงนัวค่ะ ผงนัวอันนี้หนู ให้มันนิดหน่อยค่ะหนูก็มาปรุงค่ะปลาร้าปลาร้ายายพอนะคะปลาร้านี่ก็แซ่บด้วยค่ะปลาร้าหมกหม้อนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะแซ่บค่ะเดี๋ยวชิมกันนะคะ ใส่พริกโอ อืม แซ่บค่ะ